สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเซลล์อีซูซุโคโยฮะพุทธมณฑลสาย สาม นะครับ วันนี้อูจะมารีวิวนะครับ เจ้า Hilander สอง ประตูเกรด L ปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ราคาครับอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูว่านะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากปี สองพันยี่สิบสาม บ้างนะครับ นี่มาดูด้านแอบนี่ครับเลย ไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี นะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับนี่แล้วก็มีไฟ daytime นะครับ running light แบบใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวฝังไว้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นลวดลายใหม่นะครับ แล้วก็จะมีตรงคิ้วหน้าตรงนี้นิดนึงนะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ดีไซน์ใหม่เลยนะครับ แล้วก็ตัวแผงรังผึ้งหน้านี่ก็ใหม่ทั้งหมดเลย เพราะตัวนี้จะเป็นแบบ สาม ชั้นแล้วนะครับ นี่ก็จะมีผิวพลาสติกที่เป็นแบบด้านๆนิดนึง แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงิน แล้วก็มีสีที่เป็นสีเทาตัดเพื่อให้ความสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวรังผึ้งตัวนี้ก็เป็นแบบ diamond นะครับ เป็นแบบ diamond cut ตรงนี้เลย ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ เป็นฮาโลเจนอยู่นะครับสำหรับเกรด L นะครับ แล้วก็จะมีรูลมนะครับ ช่วยเรื่องของ Aerodynamic ตัวนี้ก็นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตัว แอล ดี เอ เลยนะครับ โอเค มาดูด้านล้อแม็กบ้างนะครับ นี่มามาครับล้อแม็กตัวนี้นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยังเป็นลายเดิมอยู่นะครับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ลายเดิม รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ นี่ สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นสเปคเดิมเลยนะครับ ก็ยี่ห้อ Bridgestone ก็บ่งบอกอยู่แล้วครับ ก็คือโอเคเลยนะครับนะ คุณภาพเยี่ยมๆนะครับ มาดูตรงหัวกระจกบ้าง หัวกระจกก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ มีไฟเลี้ยวฝังให้ในตัวนะครับลวดลายเดิมนะครับ มือจับโครเมียมนะครับ เป็นแบบเดิมอยู่นะครับ บันไดขึ้นก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่ สีเดิมเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ มาดูที่ body ด้านหลังบ้างนะครับ นี่ นะครับมาเลยอ่ะมาดูไฟท้ายเลย มาตรงด้านไฟท้ายนะครับ ก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ แบบเต็มระบบเลยนะครับสามลายนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยเนี่ยยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับ แล้วก็บ่งบอกนี่ครับ Isuzu D-Max นะครับ โลโก้ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ กล้องถอยนะครับตำแหน่งเดิมอ่าที่มีเปลี่ยนไปเลยนะครับ ตัวนี้นี่ตัวกระบะท้ายครับจะมีเป็น ducktail นะครับ ถ้ามุมมองแบบอ่าจะเห็นไหมตากล้องอ่านะครับจะเป็นแบบ ducktail ขึ้นมานะสวยเลยลวดลายก็จะเป็นแนวขวางแล้วตัวนี้สวยงามนะครับ ส่วนโลโก้ L นะครับก็จะไม่มีนะครับ ตัวนี้ตัว L จะไม่มีโลโก้บ่งบอกนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปชม ในรถกันต่อเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับมานี่นะครับสำหรับเจ้าตัว L นะครับ ภายในนะครับแผงประตูนะครับเป็นพลาสติกนะครับลวดลายเดิมเลยสีเดิมเหมือนเดิมหมด แล้วตัวนี้เป็นแบบบุผ้านะครับ นุ่มๆนะครับ เหมือนเดิมนี่ ตัวกระจกนะครับออโต้เฉพาะบานคนขับนะครับ ส่วนคนนั่งยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับนี่ล็อกรถปลดล็อกรถอยู่ในตำแหน่งเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่มีเปลี่ยนแปลงเพิ่มอีกนะครับ ในเรื่องของลายเบาะนี่เดี๋ยวขอนำเสนอขอเปิดอนุญาตเปิดตัวแคปนี้นะครับนี่ อ่านะครับ ในเรื่องของลายเบาะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลายเบาะลายใหม่นะครับ นี่ เป็นแบบมิมูระดีไซน์นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า นี่ประมาณนี้ครับในส่วนของคนขับเดี๋ยวผมจะให้ตากล้องไปฝั่งนู้นแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับผมโอเคไป มาครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนั่งให้ดูนะครับว่าสรีระความกว้างนะครับของเจ้า Hilander สองประตู Cab แอล ดี เอ ประมาณไหนนี่นี่ผมสูง หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสาม นะครับนี่ก็ Headroom นะครับส่วน Legroom ก็สามารถขยับได้อยู่แล้วนะครับสบายๆเลย นะครับสำหรับเจ้า Hilander เกรด L นะครับมานะครับปิดขออนุญาตปิดประตูนะครับ นี่ ก็นะครับตัวหน้าจอนะครับนี่มาที่ตัวหน้าจอที่เราเห็นได้ชัดก่อนเลย นะครับตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ นี่บอกตัวนี้ออปชันเพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับบอกเรื่ององศาของรถนะครับเอียงหน้าเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดเลยนะครับแล้วก็ง่ายมากเลยนะครับ ดูออปชันเนี่ยนี่ก็มีวิทยุนะครับนี่ ปิดเปิดได้นะครับ อ่า นะครับ อ่านี่ ก็คือ touch screen นะค่อนข้างที่จะลื่นมากขึ้นนะครับ นี่ ประมาณนี้ในตัวของหน้าจอหน้าจอตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้แบบไร้สายนะครับแล้วก็มีช่องเสียบนี่ที่เป็น Type C อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเกรด L นะครับนะ นะครับแล้วก็นะครับตัว Air นะครับก็ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับตัวนี้เป็น Air แบบ manual อยู่นะครับ ปรับน้ำยา Air มีตัวไล่ฝ้าให้นะครับตัว เอ ซี นะครับช่องจุดบุหรี่มีให้ด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วสำหรับควบคุมตัวหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ใครโทรมาก็สามารถรับสายได้สั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวซาลาเปาตัวนี้นี่ตัวตัวแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวดีไซน์ใหม่นะครับตัวซาลาเปาตัวนี้ อ่า นะครับแล้วก็มาดูตัวหน้าปัดบ้าง หน้าปัดก็นะครับ อ่าเป็นลวดลายใหม่เหมือนกันแต่ยังเป็นลักษณะคล้ายๆของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่เปลี่ยนของลวดลายลวดลายตัวหน้าปัดแค่นั้นเองนะครับอ่าโอเคประมาณนี้สำหรับภายใน นี่แต่ตัวนี้ครับผมในส่วนของหลังคานะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เหมือนปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับยังเป็นสีเบลดเหมือนเดิมอยู่นะครับอ่านะครับแล้วก็นะครับตัวนี้มีในเรื่องของลำโพงนี่ นี่ตัวนี้นะครับเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงนะครับให้มัน surround รอบคันได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไฟสองแผนที่อะไรพวกนี้นะครับยังมีให้เหมือนเดิมนะครับช่องเก็บแว่นนี่ นะครับอ่า แล้วก็นะครับ ตรงหน้าแผงอ่าแผงคอนโซลตัวนี้นะครับ ก็จะมีลวดลายมิมูระเพิ่มเข้ามาตัวนี้นี่นี่ ลากยาวมาถึงฝั่งด้านคนขับเลยนะครับตัวนี้ลายมิมูระใหม่ดีไซน์นะครับอ่า โอเคครับผม ครับก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับวันนี้อุ๊ดก็จะมีโปรโมชั่นมานำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Hilander นะครับ หนึ่งจุดเก้า เกรด L นะคันนี้นะครับก็นะครับออกรถเพียงนะครับสองอ่า สามหมื่น ห้าพัน บาทนะครับนะ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็นะครับอูจะมีลิงก์การติดต่อนะครับอยู่ด้านล่างนี้นะครับก็ลูกค้าสามารถกดเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับจะมี Facebook TikTok แล้วก็พวก ไลน์ พวกอะไรพวกนี้ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับฝากลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับอยากดูรุ่นไหนชมรุ่นไหนนะครับพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับวันนี้อุ๊ดขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ